อ่ะทุญาป้าลุง
ดู
อืม
โ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง มาเลี้ยงงัวกับลูกสาวสองคนพี่น้องเอ้ยมานั่งอยู่ห่มยังวะห่มยังวะอันนี้ ลอยอยู่ห่มอยู่มันมุนมัดประชากระจายน้ำหมวกเนาะลูกเนาะ อันนี้คือเค้ก มุทิตาพี่น้องโอ้ยกล่องกับกล่องค้ากล่องอันสุกเซินพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บ่ก้อนเค้กนี่ อ้าว ลูกก็ใส่แต่เสื้อแค่ยาวส่งขายาวก็บ่ใส่พี่น้อง แนมงัวไปนำยันงัวลงมาใส่ตะกร้า ก็จะเอาลงไปใส่ปุ๋ยมันโจนเบิดพี่น้อง พากันได้มา นั่งเลี้ยงงัว บอกแก้ได้ลูก นี่แม่ก็ใส่นี่แม่ก็ใส่ แก่ยาว แม่ก็ใส่แม่ก็ใส่ ผลแก่กว่าอัน แขกสิมาเอาอุ้ยอุ้ยเขาสิมาเอาเสือนั่งลงนั่งลง แก่ให้ได้ได้เอา มาหอน สุ่มอักลากอยู่ อ่าแก่ก็แก่อ่ะ อ่ะเป่าเค้กเป่าเค้กเบิ้ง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 ไม่เอาเทียนใส่ก่อนเบิ้ง โอ้ยจะหน่อยกับวันเกิด มุทิตาแล้วพี่น้องเลย อืม อ่าถั่วเทียนงามอีดีนี่เบิ้ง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 
เออ เจอจูจู
เบอร์เด็ดอยู่ นี่ นี่ มานั่งมานั่งห้องเพลงอยู่กลางนาพี่น้อง เบิ้งเบิ้งไม่เอาเทียนใส่หายเบิ้งเออมามามาห้องเพลงห้องเพลงมานี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to โอ้ยแม่ก็ลงแหละเข้าใจแหละเอา Happy birthday to you เอาเป่าเป่าเป่า <laughs> อ่ะกินเค้กกินเค้กมานี่กินเค้ก เออเขาเอื่อยเขาอ้ายก็ไปชวนมันเบิดพี่น้องเอ้ยบ่อยู่นำนางจักคนเลย ใส่งัวเขาได้ร้อย มาบัดนี้มามา Happy birthday มา มาเปลี่ยนเทียนเปลี่ยนเทียน มากันหลินกับลูกสองคนพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้ห่มยังวะ ห่มดูพี่น้องเอ้ยต้นดู เอาเทียนก็เปลี่ยนใหม่เลยลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งอีแม่สิเพิ่มเค้กให้มันก้อนใหญ่ๆนี่เบิ้งนี่ป้าทั่วบัดนี้ เค้กให้ก้อนใหญ่บัดนี้นะ อ่าโถเค้กเจ้าหญิงนั่นนี่ได้ วันที่หนึ่งสิงหานี่ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันเกิดมุทิตาหนึ่งสิงหาครบรอบ สองขวบพี่น้องครบรอบสองปีเออ เค้กเค้กเบิ่งเบิ่งอีแม่เฮ็ดเค้กให้เด้ออย่าพาเบิ่ง อ้าว อย่าพาเอาแม่เฮ็ดให้ แม่สิเฮ็ดให้ มาแต่เฮ็ดเค้ก งัวลงกินกาซะเด้อหมู่ เออ เบิ่งอีแม่สิเฮ็ดให้ เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ดเบิ่ง ลูกเฮ็ดบ่เป็นนะเบิ่งอีแม่เฮ็ดให้ นี่ อันนี้นี่นี่อ่าโถเทียนยังสมงามแท้นี่นะ หึ เฮ็ดเอง บ่ยอมให้แม่เฮ็ด พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องก็บ่อยากเที่ยงบ่ได้เด้อเพราะว่า ขากล้องจำเป็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้พกลงมาเพราะว่ายากลูกอุ้ย แล้วจังว่ายากโอ้ย โอ้แน่พี่น้อง ขอขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตอะไรพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติไปเลยเออ แบบนี้แค่นี้ เอามาเป่าเป่าเป่าเค้กเป่าเค้กไว้ไว้ป้าลุงอยากพังเลยนะ อ่ะ Happy birthday ไว้ไว้ อ่ะ Happy birthday ไว้ไว้ เองได้ อ่ะเป่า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  เอาใส่ทอดป้าลุงอยากพังเพลงก็ได้ฮะนะ เอาไว้ไว้ป้าลุงอยากอวยพรวันเกิดเราได้ฮะได้ ป้องเด้ออีป้องเด้อ อีป้อง อ่ะเป่าเป่า ไว้ไว้เป่าเค้กไว้ไว้ห้องเพลง ผมกะผู้ มัดอยู่สามมือเลย ก็ได้มัดแต่ก็บ่ให้บาย มาไว้ Happy birthday to you Happy birthday เออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ตาเทียนก่อนจังเป่าแม่ตาเทียนเป็ด เป็ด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 เออห้องเพลงบัดนี้ใต้เทียนเลย Happy birthday to you เฮ็ดนำ Happy birthday to you โดยโดยจักหน่อยเออจักหน่อยพี่น้องจักหน่อย อืมจักหน่อยบอกแม่ว่าจักหน่อยนั่งงามๆเดี๋ยวกว่าเฮ้ยโอ๊ย นั่งบ่จบแท้อันนี้ เอาเฮ็ดจังนั้นนะนะ ฮะ เตา <laughs> มันบ่แม่นก้อนเค้กบัดนี้เออเบิ่งเบิ่งเอาลงต่ำๆก็ได้ดิเบิ่งนี่ อ่าเน็บใส่เน็บใส่บัดนี้เน็บใส่ อันเน็บเทียนใส่เน็บเทียนใส่ อืม มันมันบ่ได้แข็งเลยโต๊ะก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว นี่นี่ โอ้งาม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  อีป้องเด้อ อีเด้อลินถามแม่เด้อแม่ไปไล่งัวเด้อ แม่ไปไล่งัวก่อนเด้อ อีป้องมันสิลงมาใส่กาเลยนะ นั่งถ้วยแถกันไปอยู่ในขี้ดินนี่แหละพี่น้อง สิป้าให้พี่น้องเบิ่งนางหมูคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปังปัง พี่น้อง นางหมูไปได้อยู่คนเดียวนะ
ดาวดาวดาว
เม่นบอกไงเด้อ
น้อง
เฮาไปไล่งัวน่ะโดยโดยโดย
น้อง ดาวนี่
เตา เฮ้ยแม่พาว่าเค้กอยู่กับว่าเตาดิ อ่ะ Happy birthday ไว้ เอาเทียนใส่เอาเทียนใส่
ดาว ดาว
เตา
นี่
โอ้ยเมื่อยดิ
ดาว
มา
ดาว
เตาบ่อนนี่บ่
อืม
โอ้มองเห็นพอหมอก่อเตาดุหลาย
น้อย น้อย
สั่งเด้ แห้งเด้
ดาว
อีลอยเห็ดยังแน่อยู่ผู้เดียวนะอีลอยเห็ดยังแน่แม่บ่อยู่นะ
น้อย
จักหน่อยเอ้ากุบแม่กะ มาทอดมาทอด เอามาแต่ใส่นี่นะนี่แดดออกมาใส่เลยเด้นี่นะ ก็เตาบ่ คุณนี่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 
No, eh.
เองเองเห็ดเองอ่ะ
Okay.
ออกไปออกไปเห็ดเองอ่ะเห็ดเองอ่ะ อืมอืมอืม นะนะอีน้อยเด้อ อ่าตายเห็ดเองเห็ดเองเห็ดเองทอด อืมพี่น้อง เออเองก็เอง
ดาวนี่
เตาบ่ ใช้พื้นน่ะ
ดู ดูดู
ใส่นี่บ่
เออ ดูว่า
อีลอยอยากได้ยังวันเกิดนะ อีลอยอยากได้ยังวันเกิด
น้อย
จักหน่อยป้อถูสูง เต็มที่แต่แม่สักดอกเครื่องนะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งส่งนะโอ้ย แม่ว่าอยู่ใส่ส่งขายาวใส่ส่งขายาวกับบ่ใส่นางดีๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเค้กก็ต้องมีมีอันมีแนวโปรยหนาเด้ลอยลืมแม่ลืมเค้ก เค้กอีลอยได้นี่เนาะ โอ้
นู
โดยโดยโดย นางหมูเกิดเดือนเดียวกับพ่อพี่น้อง นางหมูเกิดหนึ่งสิงหา พ่อมันเกิดสิบเอ็ดสิงหา เป่าเค้กเป่าเค้ก
ดาวนี่ ดาว
เต่า Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เจ ดูดู
Happy birthday to you เฮาเลยสั่ง เอ๊บเพียง หุ่นได้เฮ้ย มันหืนมันก็ตีแต่ว่า ตัวเห็ดไปแต่สั่งเห็ดให้หมูหืน
ดาวดาวนี่
เออเต้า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 บ้านพ่อเจ้าได้ลูกเห็นบ่พ่อเจ้าพาเห็ดอยู่นะ
นูนานู นะ
เต้าบ้านพ่อบ้านแม่เจ้าแหละอันนี้นะ
นานูอ่ะ
ลอยไปลูกไผ่ลอยไปลูกไผ่
อ่ะอ่ะ
เอิ้นดูปู
ดู
ยา
นา
เอ้ยจุ้ย
ใหญ่ด้วย
เอาลุย
อุ้ย
เอ้ยแง่
แน่
อามุย
นุ้ย
พมมา
โดนา
ปะทัน
จ้า
อาเหลือง
ยา
อาแมว
แน่
อาแง
แน่
อามุย
อุ้ย
อาลุย
อุ้ย
ปู
ดู
ยา
นา
แม่เรียบ
อายา
พ่อเขียว
ยา
พ่อจอย
จอย
แม่โน่
งู
สาวลาบ
ยา
บ่าวชุม
ดู
เอ้ยชม
ดู
เอ้ยพล
เจอ
ไอเดียว
ยา
มู ไผบัดนี้
ยา
อีร้อย
โอย
เออ อำลาพระจากพี่น้องพบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ กันแดดพี่น้องเอ้ย ร้อยบ๊ายบายป้าลุงนะลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
น้อยน้อย น้อย
เออจักหน่อยพี่น้องจักหน่อยเอาถ่าล่าลังไม้เด้อแม่สิปิดคลิปเด้อ
เอาเจ๊ได้